สำหรับทริปนี้นะคะ วันจะพาทุกคนไปตามล่าหาทะเลหมอกกันค่ะ เราจะไปกันที่เขาค้อและภูทับเบิก อยู่กันยาวๆไปเลยนะคะ 3 คืน 4 วันค่ะ ก็สำหรับใน EP แรกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปพักที่เขาค้อค่ะ เป็นที่พักสุดฟินชมทะเลหมอก และที่สำคัญสามารถนอนแช่ออนเซ็นในสายหมอกได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้วันก็พามาเที่ยวอีกแล้วค่ะ แล้วทริปนี้นะคะ มันจะเป็นทริปเก็บหมอกค่ะเพราะว่าตอนช่วงนี้ฝนกำลังแบบตกเยอะแยะเลยนะคะ เราก็เห็นว่าฝนมันตกชุกและตกทีๆมาเที่ยวหาล่าเก็บหมอกใกล้ๆกรุงเทพก็ต้องไม่พ้นเขาค้อและก็ภูทับเบิกค่ะทุกคนแล้ววันนี้วันคืนแรกเลย วันก็จะมาที่เขาค้อก่อนนะคะวันนี้อากาศแดดดีมาก ดีจนร้อนนะจนแบบจนแอบหวั่นว่า เอ๊ะแต่คืนนี้มันจะมี หมอกไหมนะเช้านี้จะมีหมอกไหมนะคืออากาศแบบอย่างนี้เลยแต่วันดูพยากรณ์อากาศมานะมันก็ 20 องศานิดๆนะทุกคนก็แอบหวังแหละเพราะว่าเราอยากจะมาล่าหมอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้มันก็อยู่ตรงเส้นทางขึ้นแล้วล่ะก็ใกล้เดี๋ยวพอถึงที่พักวันก็จะเก็บบรรยากาศที่พักแล้วก็ โดยรวมๆของที่พักมาฝากทุกคนกัน แล้วก็บรรยากาศของเขาค้อในช่วงเช้าด้วยนะคะ คืนแรกไปกันที่เขาค้อก่อนและอีก2คืนไปต่อกันที่ภูทับเบิกค่ะ ดูอากาศวันนี้ดิทุกคนคือเมฆขาวปุยมาก คือแบบแดดดีสุดๆ โห คือแบบก้อนเมฆ คือมันท้องฟ้ามันใสใสจนแบบใสจนเห็นความขาวของเมฆอ่ะ อากาศดีจริง โอเคค่ะ ตอนนี้วันก็มาถึงเขาค้อเรียบร้อยแล้วทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแวะหาอะไรทานกันก่อนเลย จริงๆ อยากแนะนำร้านนี้มากเลยค่ะ ขนมจีนเส้นสีร้านนี้นะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปเขาค้อของวันอะวันเคยมาทานร้านนี้แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกชอบในรสชาติของขนมจีนร้านนี้ แล้วก็ขนมหวานของที่นี่ด้วยตัวลอดช่องเขาคืออร่อยมาก ก็เลยวันนี้ก็เลยมาแวะทานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลองดูดิว่าเมนูเขายังอร่อยอยู่เหมือนเดิมไหมแล้วก็มาอัปเดตเมนูให้ทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะก็มาเขาค้อแวะมากันได้เลยนะคะ ขนมจีนเส้นสีค่ะ เดี๋ยววันเข้าไปด้านในก่อนไปสั่งอาหารก่อนนะคะ นี่ได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยววันจะเปิดให้ดูแต่ละอันเลยดีกว่านะคะ มันจะมีน้ำยาอยู่5ตัวค่ะ ไอ้ดูนี่ก่อนเลยขนมจีนก็จะเป็นเส้นสีแบบนี้ มาน้ำยาตัวแรก
โอ้อันนี้น้ำยา
แกงไก่น้ำยาแกงไก่น้ำยา
น้ำยาหวาน
หวาน น้ำยากะทิ น้ำยากะทิค่ะอันนี้เขียวหวาน
โอ้เขียวหวาน
และอันนี้น้ำยาปลา
อันนี้จะเป็นเซตใหญ่สำหรับ3-4ท่านนะคะ
อืม
อ๋อแต่ก็คือเซตมาจะมาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อมีแคบหมูแล้วก็มีไข่ต้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีไข่ต้ม
ก็คือแล้วก็มีเซตผัก สดผัก
อันนี้ไม่พอขอเพิ่มได้
ได้เลยนี่ค่ะเซตยกถาดเขาก็จะมีขนมจีนมาให้นะคะก็จะเป็นขนมจีนหลากหลายสีแล้วก็จะมีน้ำยาอยู่5ตัวแล้วก็จะมีผักให้นะสำหรับในตัวของผักเนี่ยก็เติมได้ไม่อั้นเป็น refill เลยก็ขอได้ค่ะสำหรับเซตนี้ทานได้ 3-4 คนเลยค่ะร้านเนี้ยวันมากินเป็นครั้งที่2ที่มาเขาค้อ คือครั้งแรกกินแล้วรู้สึกติดใจกับขนมจีนน้ำยาร้านนี้ซึ่งเขามีน้ำยาหลากหลายแล้วก็นอกจากขนมจีนแล้วอ่ะเขายังมีเมนูกับข้าวเมนูของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยชอบแล้วครั้งที่แล้ววันทานไปมี ของหวานที่เป็นลอดช่องซึ่งแบบ อร่อยน่าทานสำหรับใครที่มาเขาค้อแล้วอยากหาร้านอาหารใน feel ที่แบบ เป็นแบบร้านนั่งทานอะไรเงี้ย
ติดถนนด้วย
เรานั่งทานกับครอบครัวอะไรเงี้ยก็มาร้านนี้ได้ร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับทางวัดผาซ่อนแก้วแถวแถวฝั่งทางเนี้ยค่ะแถวแถวทางพุทธใกล้แถวแถวอะไรแถวเนี้ยค่ะก็มาได้เลย มีลอดช่องด้วยค่ะทุกคนลอดช่องที่นี่คือ present มาก โอเคค่ะทุกคนทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปพักกันที่เขาค้อที่พักของวันนี้จะอยู่แถวไปรษณีย์เขาค้อนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางจากนี้ไปอีกประมาณน่าจะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้ก็เดี๋ยวไปดูที่พักกันดีกว่าวันนี้มันจะนอนเป็นแบบแคมป์โดมนะคะเดี๋ยวไปถึงที่พักแล้วเราไปดูที่พักกันค่ะ โอ้ยชันมากอะ ตอนนี้เราก็เหลืออีกประมาณ 500 เมตรถึงนะคะแต่เส้นทางลงคือแบบนึงอย่างนี้เลยค่ะ อ๋อก็แต่ว่าก็ขับลงมาได้นะขับลงมาได้แต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้วันก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้ที่พักของวันมีชื่อว่า Startus2 Glamping Boutique Resort ค่ะ ซึ่งวันนี้ ตรงเนี้ยค่ะ มันจะอยู่ใกล้กับไปรษณีย์เขาค้อ แล้วก็มันจะเป็นเหมือนปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเวิ้งของหมอกเลยค่ะ เราน่าจะได้แบบเห็นหมอกกันแหละ ถ้ามันมีหมอกนะ เดี๋ยวเราไปทำการเช็คอินกันก่อนค่ะ ที่นี่เขามีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันว่าทำเลตรงนี้น่าจะแบบดีเลยทีเดียว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเวิ้งทะเลหมอกนะคะ เราจะให้ทุกคนดูไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่า อยู่ใกล้ๆตรงนู้นนะคะ ตรงนั้นนะคะ ก็คือไปรษณีย์ก็คือ จุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อที่หลายๆคนเขาจะชอบมาดูวิวทะเลหมอกกัน ซึ่งเขาก็จะมองมาเวิ้งนี้แหละค่ะ ซึ่งเวิ้งนี้แหละ ถ้ามีหมอกมันก็จะสามารถเห็นหมอกจากตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ Startus2 เนี่ยค่ะเขาจะมี1 2 ด้าน1จะอยู่ด้านบน แล้วก็2จะเป็นแกมปิ้งอยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ มุมชิงช้า ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของปิ้งย่างชาบู ซึ่งสามารถสั่งแล้วก็มานั่งทานได้เลยเหมือนกันนะคะ ที่พักเขาแบบหลากหลายมาก แล้วก็ ห้องที่วันพักจะเป็นห้องชื่อว่าออนเซ็นโดมค่ะ ก็จะเป็นห้องที่มีอ่างแช่ออนเซ็นด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักกันนะคะ
ลงเล่นได้เลยนะครับ
อ๋อตรงนี้จะเป็นออนเซ็นรวม
ใช่ครับเป็นน้ำอุ่นตอนนี้น่าจะ 40 องศานะครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ
อ๋อ
ส่วนกลางนะครับ
อารมณ์เหมือนสระว่ายน้ำแหละแต่เป็นออนเซ็นรวม
ใช่ครับ
โอเค
จะมีโต๊ะทานอาหารหน้าห้องมีชิงช้าให้นะครับ
อ๋อโอ้น่ารักมาก
ด้านซ้ายมือจะเป็นจากุซซี่ส่วนตัวของลูกค้า
ค่ะ อ๋อ โอเคเลย
ก็จะเป็นวิวหน้าผานะครับช่วงนี้ใช้อย่างนี้นะครับแนบอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อแนบติดเลยนะ
แนบติดเลยแล้วก็หักลงเชิญครับ
โอเค ได้ค่ะ
แอร์เปิดให้แล้วครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ ชม
และนี่นะคะก็เป็นห้องพักของวันคืนนี้ค่ะ จะเป็นเขาเรียกว่าโดมออนห้องเขาจะมีชื่อว่าโดมออนเซ็นก็กว้างมากๆเลยนะคะ ถือว่าเข้ามากว้างโดมใหญ่ยืนนี่คือยังไม่ถึงโดมเลยนะคะ ด้านบน แล้วก็ในก็จะมีในส่วนของชากาแฟทานฟรี นะคะส่วนของมินิบาร์ก็เสียเงินค่ะ นี่ ห้องแบบน่ารักมาก ห้องน่ารักจริง แล้วก็จะเป็นวิวแบบอย่างเงี้ยเลยค่ะ นี่เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันดีกว่า มันพาไปดูห้องน้ำ โอเค ห้องน้ำก็จะเป็นในส่วนของครึ่งหลังของโดม นะคะ ก็จะมีมัดลูกให้เสื้อคลุมรองเท้า นะคะ นี่ส่วนของห้องน้ำมีน้ำอุ่นให้นะคะ ก็ปรับซ้ายขวา แล้วก็ในส่วนของห้อง นั่งปลดทุกข์ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ห้องอาบน้ำแบบนี้เลย ก็ดีอยู่นะ แล้วก็เย็นตลอดด้วย นี่อ่างล้างหน้าก็จะมีอุปกรณ์แปรงสีฟัน cotton bud ให้หมดเลย นี่เลยค่ะ โอเค วันถือว่าห้องที่นี่กว้างแล้วก็ตอบโจทย์เลยนะคะ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีเด็กๆมาก็ยังสามารถสวมเตียงได้ด้วยนะเพราะห้องมันกว้างมากๆเลย เป็นเต็นท์โดมที่ไม่ได้แคบเลยอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบบห้องอีกหนึ่งห้องได้เลยนะคะ เดี๋ยววันพาไปดูข้างนอกกันบ้างค่ะ ห้องแต่ละที่นี่แต่ละแบบเขาก็จะแบบไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยววันพามาดูข้างนอก ตรงนี้เขาก็จะมีชิงช้าส่วนตัว ให้นั่งเล่น โอ้โห ลมกำลังแรงเหมือนฝนกำลังจะตก นี่ตอนนี้วันก็เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วทุกคน แต่ว่าสถานะตอนนี้ก็คือฝนตกค่ะ ซึ่งก็แอบดีใจนะคะ เพราะว่าแอบหวังเล็กๆว่าเช้านี้หมอกจะปังหมอกจะฟุ้งให้เราเลยอะค่ะ เพราะว่าเวิ้งตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเวิ้งใน จุดชมวิวเขาค้อที่หลายๆคนชอบมาดูกัน เพราะว่าด้านบนคือไปรษณีย์เขาค้อค่ะ ก็คือก็จะมองลงมาตรงจุดนี้นี่เองค่ะ อากาศดีเลย มาถึงก็ต้อนรับด้วยสายฝน คือตอนที่เดินทางมาตอนที่เรา กินขนมจีนกันอยู่เนอะแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย พอถึงที่พักนี่ละเอาละเมฆเริ่มมาแล้วฝนเริ่มตกแล้ว ก็โอเคก็ได้แบบชื่นฉ่ำเย็นสบาย เย็นสบายมากๆเลยนะเนื่องจากว่าข้างหลังเรามันคงเป็นแบบ โล่งอะเนอะพอเนี้ยลมพัดก็คือรู้สึกแบบเย็นสบายมากๆเลยค่ะ และที่พักของเรานี่ก็วิวดีมากๆเลยนะคะ เป็นห้องโดมออนเซ็นนะคะ มันสามารถเห็นวิวโดยที่ไม่มีใครมาบังได้เลย สวยมาก สำหรับสระว่ายน้ำส่วนกลางตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสระออนเซ็น ซึ่งเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 39-40 องศาเลย ก็สามารถไปนอนแช่ได้เลยสบายๆนะคะ ก็จะมีอยู่ข้างๆกับห้องพักของวันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของสระส่วนกลางทุกห้องสามารถมาใช้ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้มันเห็นว่าฝนมันจะเริ่มตกหนักไปกว่านี้ วันก็เลยคิดว่าวันออกไปแช่ออนเซ็นหน่อยดีกว่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ตกนะ ที่บ้านพักเขาแบบหลากหลายมากๆเลยอะ ห้องแบบอย่างเงี้ยก็น่ารัก ห้องแบบเนี้ยก็น่ารักนะ มีโต๊ะนั่งทานข้าวด้านหน้า เฮ้ย อุ่นนะ ทุกคนคือแบบเมฆฝนมา หนาแน่นมาก อากาศดูสิ ซ้ายมือคือโลกคือแบบฟ้าโล่งมาก ฝั่งนี้คือเมฆฝนเยอะมาก และฝั่งด้านหลังมันคือฟ้าใสมากค่ะ นี่ด้านหลังมันก็จะเป็นที่พักนะคะ นี่ให้พักที่เขาน่ารักอะแต่งแบบสไตล์นั่นแหละสไตล์มินิมอลเกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักค่ะที่พักน่ารักวันมาแล้วครั้งแรกชอบมากนะคะ Startus 2 Camping Boutique Resort ค่ะ ก็คิดว่าถ้าเราเห็นสภาพอากาศกันแบบนี้แล้ว แล้วก็มีเวิ้งน้ำแบบนี้แล้ว พรุ่งนี้เช้าเราน่าจะได้เจอหมอกกันนะคะ โอเค เดี๋ยววันขึ้นจากตรงนี้ละ เดี๋ยววันกลับไปที่ห้องดีกว่าค่ะ โอ้ยนี่ทุกคนเห็นมันแต่งตัวอย่างนี้ตอนนี้อากาศเย็นมากแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนกลางวันเนี่ยคือแดดมันร้อนมากๆเลย แต่ว่าพอมาช่วงเย็นเนี่ยก็คือแบบฝนตกด้วย แล้วก็หยุดตกตกหยุดหยุดสลับกัน ซึ่งตอนเนี้ยฝนก็หยุดตกไปแล้ว แล้วก็ด้านหลังวันนี้ก็จะเห็นหมอกจางๆ ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปก็เลยทำให้หมอกขึ้นเร็ว แล้วก็เห็นความชัดของเมฆหมอกที่แบบอยู่ติดริมภูเขาเนี่ยมันก็เลยจะแบบเห็นชัดแบบนี้เลย แต่มันก็จะแอบเห็นเหมือนมีแสงแบบทองๆนิดๆจากแสงพระอาทิตย์ กำลังสวยเลย เห็นอากาศแบบนี้นะ เย็นนั้นตอนนี้คือขนลุกไว้หมดแล้ว แต่ว่าเดินมาไม่ได้หยิบเสื้อออกมา นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเช้านะคะ ทุกคนวันคิดว่าน่าจะได้เจอหมอกแบบสวยๆเลย วันจะตื่นแต่เช้ามาเก็บหมอกให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ คนตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพระอาทิตย์หลุดพ้นจากเมฆหมอกที่บดบังมาให้แบบได้เห็นแสงพระอาทิตย์ตกดินโอ้แล้วแบบอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วก็พระอาทิตย์แสงมาแบบสวยมากๆถือว่าวันนี้แบบดวงดีมากได้เห็นบรรยากาศทั้งพระอาทิตย์ตกดินได้เห็นทั้งเมฆหมอกแล้วก็แบบ ถือว่าวันนี้มาเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นพรุ่งนี้เช้ากันค่ะในบรรยากาศที่เมฆหมอกกำลังหยบเยอะมากๆคือมันเป็นอีกหนึ่งภาพที่สวยมากๆเลยนะคะบรรยากาศอย่างเงี้ยต้องมาดูที่เขาค้อแล้วก็ต้องมาดูตรงที่โรงแรมที่วันพักที่นี่ด้วยนะคะบรรยากาศดีและแถมยังใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศของที่พักที่นี่จะบอกว่าแบบมันสวยจริงๆคือเราโชคดีตรงที่เราได้มาในวันที่มีครบทุกอากาศเลยทั้งกลางวันก็คือร้อนฟ้าสวยมากพอมาถึงที่พักก็ฝนตกลงมาพอตกเย็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินฝนหยุดแล้วพระอาทิตย์ก็ท้องฟ้าระเบิดคือได้ครบทุกอย่างเลยค่ะก็เก็บบรรยากาศทุกอย่างมาฝากทุกคนแล้วช่วงต่อไปก็คือรอลุ้นกันตอนเช้านะคะว่าเราจะได้เจอหมอกปังๆกันไหมค่ะ ตื่นเช้ามากคือแบบหมอกปังมากตอนนี้ 5:50 แต่ว่าฟ้ามันสว่างมากแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ไปไปดูกัน โอ้โห ที่พักที่นี่คือดีมากสามารถชมทะเลหมอกได้จาก หน้าที่พักเลยหน้าห้องเลยจริงๆหน้าห้องที่เราพักอะค่ะ ก็สามารถดูได้เหมือนกันแต่ตรงเนี้ย มันกว้างกว่ามันเดินได้เยอะกว่าก็เลยเดินมาดู โอ้โห ฟุ้งมาก เอายัง โอ้โห นี่ค่ะทุกคน หน้าแบบ คือตื่นเช้ามาแบบทะเลหมอกอยู่หน้าที่พักแบบนี้เลยนะคะแล้วก็วันนี้ หมอกแบบ แน่นอยู่เหมือนกันนะ สวยมาก สำหรับอาหารเช้าที่นี่นะคะ บอกเลยว่าน่าทานมาก แบบมันมีทั้งเมนูอาหารท้องถิ่น แล้วก็ยังมีพวกแบบ station ไข่แฮมอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมจีน อาหารไทยก็จะมีแกงเทโพผัดฟักแม้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีพวกแบบขนมน้ำพริกน้ำพริกกะปิยังมีขนมหวานอะไรเงี้ยขนมเปียกปูนวุ้นอย่างเงี้ยคือว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นอาหารเช้าที่มีความหลากหลาย และยังมีความเป็นอาหารท้องถิ่นให้เราได้กินด้วยค่ะ แล้วตอนนี้เรามานั่งทานนี่ก็คือประมาณ8โมงกว่าๆก็คือสายหมอกก็ยังให้เราได้เห็นอยู่สามารถนั่งทานชมวิวสายหมอกแบบนี้ได้เลย คือท่อนเป็นที่พักที่ทำเลค่อนข้างดี แล้วก็โชคดีที่หมอกอยู่กับเรานานมากเลยค่ะวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่พักที่นี่ค่ะวันว่าตอบโจทย์ทุกการพักผ่อนมากๆ ให้เป็นสถานที่ที่สามารถนอนชมวิวทะเลหมอกได้จากที่พักได้เลย แล้วก็อยู่ไม่ไกล อยู่แถวๆตลาดแถวๆไปรษณีย์เขาค้อแล้วก็ด้วย location ของโรงแรมเขาเนี่ยจัดตกแต่งออกมาได้สวยงาม แล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ ด้วย ถ้าเป็นช่วงที่แบบเที่ยวหน้าฝนเนาะทุกคนก็จะนึกถึงการชมทะเลหมอกเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามาเขาค้ออ่ะจุดหนึ่งที่หลาย ๆ คนจะเลือกมากันเลยก็คือจุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อหรือตรงไปรษณีย์เขาค้อซึ่งตรงที่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ใกล้ไปรษณีย์เขาค้ออยู่ด้านบน แล้วก็ลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าเวิ้งตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีแอ่งน้ำซึ่งแอ่งน้ำเนี่ยมันจะมีความชื้นทำให้ตอนเช้าๆอ่ะสามารถเห็นทะเลหมอกได้ง่ายกว่าจุดอื่นเลย จึงทำให้ทำเลที่พักแถวๆเนี้ย เป็นทำเลที่ดีมากๆในการชมทะเลหมอกเลยค่ะ และด้วยทำเลที่ตั้งของที่เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเขาลงเขาลงมาจากด้านบนใช่ไหมคะเขาเลยอยู่เป็นทำเลสุดท้าย ซึ่งถัดออกไปอ่ะก็คือ จะเป็นภูเขาลงไปแล้วก็คือทำให้เราเห็นวิวได้แบบพาโนรามาเลยค่ะ ซึ่งมันแบบเหมือนหมอกอยู่ด้านหน้าเราแบบเนี้ยคือตื่นมาคือสวยงามมาก ยังไงวันก็ฝากคลิปเขาค้อทริปนี้ของวันด้วยนะคะ คลิปตามล่าหาทะเลหมอกเขาค้อของวันประสบความสำเร็จมากแล้วค่ะ ได้เจอหมอกทั้งช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้าเลยนะคะ ใครอยากเห็นหมอกปังๆแบบนี้ตามมาพักกับวันได้ที่ Startus 2 Camping Boutique Resort นะคะ มากันได้เลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันจะขึ้นไปที่ภูทับเบิก เราจะไปตามล่าหาทะเลหมอกที่ภูทับเบิกกันต่อค่ะ